ดิเอโก้ ซิเมโอเน่ ขอให้แฟนบอลใจเย็นลง แฟนแอตเลติโกมาดริดขว้างสิ่งของใส่ติโบกูตัวศึกมาดริดดาร์บี้สุดเดือดของสองทีมใหญ่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดซิเมโอเน่และโกเก้ร้องขอให้แฟนบอลแอตเลติโกที่โกรธแค้นสงบลงและขอให้หยุดขว้างสิ่งของใส่ติโบกูตัวหลังจากที่เขาจุดประกายความโกรธของแฟนบอล ซิเมโอเน่นายใหญ่ทัพตาหมี วิพากษ์วิจารณ์ติโบกูตัวผู้รักษาประตูเรอัลมาดริดหลังจากที่แอแดมิลิเตายิงประตูแรกให้ผู้มาเยือนในนาทีที่ 64 กูตัวหันไปฉลองประตูด้านหลังและยั่วยุใส่แฟนบอลแอตเลติโกมาดริดที่มองดูทีมรักอยู่ข้างหลังซิเมโอเน่กล่าวคุณสามารถเฉลิมฉลองประตูได้แต่ไม่ใช่ด้วยการหันหน้าขึ้นไปบนอัฒจันทร์ล้อเลียนและทำท่าทางแบบนั้น มันไม่สมเหตุสมผล หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงในสนามเมโทรโพลิตาโนกองเชียร์ตอบโต้กูตัวอย่างฉุนเฉียวและขว้างสิ่งของหลายชิ้นใส่เขารวมถึงไฟแช็กเขาบ่นกับเจ้าหน้าที่ว่าแฟนบอลเจ้าบ้านที่อยู่ด้านหลังประตูกำลังขว้างสิ่งของลงสนามส่งผลให้ผู้ตัดสินมาเตโอ บุสเกตระงับการเล่นชั่วคราวและบังคับให้ทั้งสองทีมกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวในความพยายามที่จะสงบสติอารมณ์กองเชียร์แอตเลติโกมาดริดบนอัฒจันทร์ซิเมโอเน่และผู้เล่นหลายคนรวมถึงกัปตันโกเก้ขอให้เขาหยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มันเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดถ้าเรายั่วยุแฟนบอลพวกเขาจะโกรธเรากัปตันโกเก้เตือนสตาร์เรอัลมาดริดเราเป็นมืออาชีพเราต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเนื่องจากเกมหยุดชะงักไปประมาณ20นาทีของครึ่งหลังหากเหตุการณ์ขว้างปาสิ่งของเกิดขึ้นซ้ำการแข่งขันจะจบลงโชคดีที่แฟนบอลเจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากอังเคิลเคเรอาซึ่งในตอนแรกผู้ช่วยผู้ตัดสินมองว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่ต่อมาลูกนี้ก็ได้ประตูจาก VAR จุดเริ่มต้นของจุดแตกหักกูตัวใช้เวลา3ปีในรั้วแอตเลติโกมาดริดแบบยืมตัวมาจากเชลซี จนกลายเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกเขาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนโคปาเดลเลยูโรปาลีกและเข้าชิงถึงรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลงเล่นไป154นัดกูตัวได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากการมีส่วนสำคัญของทีมแฟนบอลแอตเลติโกมาดริดทำลายโล่ของติโบกูตัวเอนริเก้ เซเรโซประธานแอตเลติโกมาดริดบอกกับแฟนบอลว่าหากแฟนๆของผมไม่ชอบโล่ของกูตัวที่ด้านนอกสนามให้เลือกใช้ขวานหรือพลั่วก็ได้แล้วเอามันออกไป แฟนบอลตกลงตามนั้น และโล่ของเขาก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะถมน้ำลายรินเบียร์ของแฟนบอลตาหมีไปแล้วซิเมโอเน่กล่าวความเห็นของผมคือคนที่ก่อเหตุการณ์ขว้างปาสิ่งของควรได้รับบทลงโทษเราไม่ต้องการคนเหล่านี้ เราต้องการคนที่ติดตามและสนับสนุนเรา คนที่โยนไฟแช็กพวกนั้น มันไม่ถูกต้อง เขาควรได้รับการลงโทษ แต่สิ่งแรกเลย กูตัวไม่ควรไปยั่วยุแฟนบอลตั้งแต่แรก และผู้ที่ยั่วยุก็ควรได้รับการลงโทษเช่นกัน